มาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เอาไม้ตะเคียนขึ้นไปไว้วัดครับ ต้นใหญ่ขนาดยาวใหญ่ อยู่ที่สบายสบายละมาแล้วครับ ไม้ตะเคียน ขึ้นละ ขึ้นแล้วครับ เออขึ้นแล้วเด้อไม่ขึ้นจากน้ำละ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หกนี่เป็นแพ็คผมไม่ซื้อใช่ครับ
อ๋อ นี่หมดแล้วนะครับ
ครับหมดแล้วครับเพราะว่าหมูยุ่งก็เพิ่นเนี่ย ของชาวบ้านของ
ครับ วันนี้เอาไหมก่อน
เป็นเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่ง นี่เป็นเลขเจ็ด สี่เจ็ด
จากรถเขาขุดลอกของครับขุดลอกของ ขุดลอกของตอนนี้ก็มีเจ้าแม่ไปเข้า ไปเข้านี่เนาะเปิ้น กับโมหูต้องใส่ไปเหตุไปเป็นรถไปรถหล่นไปหารถแมคโครนะ
ครับ
บุกป่าฟาดงไปหาอะไรไปไปขอให้ช่วยออกกิม
อืม ครับ
แล้วแมคโครเสาะหาเสาะหาเขาก็โทรหาผมผมอยู่สวนมุ่น
ครับ
ก็มาช่วยกันเสาะมาได้จุดนี่ ทางควานปัวแกมา
ครับ
แต่กันก็ไม่โคก็จะพุดออก ลึกครับหัวเนี่ยโค้งหัวเนี่ย มันความยาวประมาณสามเมตรหกสิบครับ
ครับ
คาดการณ์มาเนี่ยผมอายุมาเนี่ยหกสิบเจ็ดแล้วครับเนาะแต่ผมน้อยๆผมก็หันคนน้อยเดียวนะ แต่เจนพ่อผมมาแหมเจนอุ้ยผมมาแหมเนาะครับประมาณสองร้อยสามร้อยปีเนี่ย
ครับ